ครับตอนนี้ผมมาฮอดแล้วครับที่หมู่บ้านผาฮี้ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับนี่ แผนที่ท่องเที่ยวชุมชน บ้านผาฮี้ครับนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไอ้ร้านกาแฟจะหลายครับเพราะว่าบ้านผาฮี้จะเป็นหมู่บ้านผลิตกาแฟนะครับ ครับตลาดชุมชนน่ะนี่นี่ ประตูผีลานกอดลานสาวกอดโล่ชิงช้าครับอันนี้จะเป็นโรงงานผลิตชาผาฮี้แล้วก็เป็นแล้วก็มีโรงงานผลิตกาแฟผาฮี้ครับ ก็น่าจะเป็นลานชุมชนแล้วก็มีร้านขายของฝากของที่ระลึกครับในแต่ละปีก็จะมีงานประเพณีโล่ชิงช้าครับจัดอยู่บนนี้เลยครับนี่ บนโล่ชิงช้านะ ครับมาเบิ่งร้านค้าซะก่อนครับ ร้านค้าขายเสื้อผ้าของฝากที่ระลึกครับนี่ เสื้อผ้าชนเผ่าอาข่าครับ ไก่ไปแล้ว บ้านผาฮี้ นี่ครับ คุณนะครับจุดชมวิวครับ ผาฮี้แคมปิ้งครับ ที่ผาฮี้ครับนอกจากจะมีร้านกาแฟร้านอาหารแล้วยังมีไอ้รีสอร์ทแล้วก็มีโฮมสเตย์แล้วก็มีลานกางเต็นท์นี่ครับ นี่ครับ ครับอันนี้เป็นจุดชมวิวหลักล้านที่ดอยผาฮี้ครับ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศ สุดยอดเลยไม่กลัวตกป่ะครับ มาจากไหนครับ
อะไรนะคะ
มาจากไหนครับ
บ้านดูค่ะ
อยู่เชียงรายเนาะอยู่แม่สายเนาะโอ้
ค่ะเชียงราย
ถ้ามาช่วงไหนถึงจะมีทะเลหมอกเนี่ยครับ
หนาว
หน้าหนาว
ประมาณเดือนธันวา
ธันวาคมเนาะ แล้วช่วงนี้มีทะเลหมอกไหมช่วงเช้าอะ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ขึ้นมาตอนเช้าค่ะเลยไม่เห็น
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ครับอันนี้เป็นผู้สาวจากเจ้าถิ่นครับผู้สาวไทยอำเภอแม่สายนะเพิ่นมาเที่ยวครับ มาชมวิวหลักล้านที่บ้านผาฮี้ครับ ข้างล่างครับจะเป็นลานกางเต็นท์อยู่ในตูบนี่นะนี่บนนี้แหละครับนี่ จุดบริการกางเต็นท์ครับนอนไปนำชมวิวไปนำครับมาลุ้นทะเลหมอกยามเช้าที่บ้านผาฮี้นะครับ ครับในจุดที่ผมยืนอยู่นะครับที่ว่าเป็นจุดชมวิวครับเป็น viewpoint ที่บ้านผาฮี้ครับ มองเห็นวิวภูเขาได้อย่างสวยงามเลยครับนี่ข้างล่างก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ครับในตูบในเถียงไม้ไผ่นะครับผาฮี้แคมปิ้งครับ หมดนี้นะ อันนี้เป็นลานแคมปิ้งครับเบิ่งก่อนหน้ามีอย่างเนี้ยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาด จุดบริการแคมปิ้งกางเต็นท์ชมธรรมชาติที่บ้านผาฮี้ครับนี่เพิ่งเฮ็ดตูบแบบอย่างสวยงามเลยครับ พระโถพี่น้องข้าขนาด ช่วงนี้ครับที่บ้านผาฮี้ครับลมแห้งอากาศเย็นครับตอนนี้หน้านี่ โอ้นะ เป็นจุดกางเต็นท์นี่ครับนี่ แต่ว่าผมจะพาไปซิมกาแฟบ้านผาฮี้ซะก่อนครับเพราะว่ามาฮอดแล้วบ่ได้กินนี่มาบ่ฮอดเด้ ครับข้างล่างจะเป็นร้านบริการกาแฟสดครับ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านผาฮี้ โอ้ย อันนี้ขายยังครับขายอะโวคาโดเนาะครับเนาะ
ไปผลไม้ค่ะ
ขายผลไม้ โอ้ยพี่น้องนี่อะโวคาโดนี่
ลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่เนาะ ครับสับปะรด
มีอย่าง
สับปะรดบ้านผาฮี้กาแฟอยู่ไหนครับ
กาแฟอยากกินใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ยหมูแลเนี่ย
โอ้ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้ขอบคุณครับ มาหากินกาแฟครับหิวข้าวขนาดนี้ครับผม ครับ ครับ นี่ครับฮอตแล้วครับร้านนี่ครับนี่ กาแฟผาฮี้ครับอันนี้
สวัสดี
โอ้สวัสดีครับ มีอาหารบริการไหม
อาหารไม่มีมีแต่เครื่องดื่ม
ไม่มีเหรอ ไม่ได้เครื่องดื่มเนาะเอาคาปูชิโน่เย็นแก้วหนึ่งแล้วก็เอาอเมริกาโน่เย็นไม่ไม่หวานนะแก้วหนึ่ง
มีถ้าเป็นอเมริกาโน่จะมีเข้มกับกลางอะ
เอากลางครับ อันนี้เปิดทุกวันเลยใช่ไหมครับ
เปิดทุกวัน
ร้านชื่ออะไรนะ
มือแรง
มือแล
มือแรง
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อ๋อ
อ่ะอ่ะคาปูเย็นใช่ไหมคะ
ครับเย็นหมดเลยทั้งสองแก้วเลยครับ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นะคะ
ครับแก้วเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบบาทเนาะพี่น้องครับร้านขายกาแฟครับมือแลครับ ผู้สาวอาข่าขายกาแฟครับ นี่ครับบรรยากาศจุดชมวิวพี่น้องเลยนี่ สุดยอดครับนี่ นี่ครับหมู่บ้านเฮือนคนพี่น้องชาวอาข่าครับอยู่ตามภูเขาครับนี่ ตามดอยนะนี่ กาแฟแก้วแรกครับที่บ้านผาฮี้ครับอันนี้เป็นกาแฟ อเมริกาโน่เย็นคั่วกลางครับพี่น้องรสชาติออกกลางๆบ่เข้มบันไดนะครับ กินย่ำบ่ายพี่น้องบ่ายสองโมงกินกาแฟนี่ ที่มาเที่ยวบ้านผาฮี้นี่ครับเขาจะมากินกาแฟอะไรกันมาเบิ่งการปลูกกาแฟผลิตกาแฟอะไรกันมานอนกลางเต็นท์เพื่อรอชมทะเลหมอกในตอนเช้านะครับ ครับร้านที่ผมมากินกาแฟจุดนี้ครับนี่นอกจากจะมีบ่อนกินกาแฟห้อยขาก็ยังมีจุดชมวิวด้วยครับนี่ถึงๆพุ่นละครับ เป็นจุดชมวิวภายในร้านนะครับเข้าได้เฉพาะลูกค้าครับร้านนี้นะ นี่ครับนี่ เจ้าของร้านเพิ่นใจดีครับเพิ่นให้เบิ่งนะนี่นะ นี่ครับ สามารถมองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบองศาครับนี่บรรยากาศพุ่นนะ นักท่องเที่ยวกินกาแฟกินข้าวอยู่ด้านหน้าข้างเทิงพุ่นนะครับ สะพานไม้ไผ่ครับย่างเข้าไป ทางนั้นนะ บรรยากาศเป็นไงครับร้านกาแฟวิวหลักล้านที่บ้านผาฮี้ครับนี่ อันซื้อในการมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายในช่วงนี้ครับฮิตอีหลีครับไปที่มาเที่ยวเชียงรายต้องมาแวะมาเช็คอินมากินกาแฟแซ่บๆผู้สาวอาข่าส่งให้กินครับ กาแฟมือแลครับนี่พี่น้องครับร้านกาแฟครับมือแลครับนี่ผู้สาวส่งก็งามครับกาแฟก็แซ่บครับนี่นี่ขายเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
สองร้อยห้าสิบกรัม
สองร้อยห้าสิบกรัมโอ้ยกาแฟน้องโคตรแซ่บเลยพี่เอาสองห่อแล้วกันเอาอ่อนกับกลาง
ออนกับกลางได้ค่ะ
อ่าโอเค อ่อนกับกลางโอเคครับอันนี้ต้องไปบดเองเนาะ
บดเอง
บดเองเนาะ อันนี้น้องเป็นคนบ้านผาฮี้เลยป่ะ อ๋อเผาอาข่าเนาะ
ค่ะว่าค่ะ
เผาอาข่าเนาะ อันนี้มีขายออนไลน์ไหมของน้องนี่
ก็คือสั่งได้ค่ะเพราะว่าเรามีเพจอยู่แล้ว
ขอเพียบเลยครับ
มือแลผาฮีค่ะ
เมื่อแรกผาฮี้มีนามบัตรไหมขอหน่อย
นามบัตรไม่มีค่ะแต่ว่าจะตามถ้าเป็นชื่อเพจจะตามสติกเกอร์ที่ติดไว้ในแก้วอะค่ะพี่
ตามไหนอะ นี่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือชื่อของเพจครับนี่
ผาฮี
มือแร่ผาฮี้คอฟฟี่เนาะ
ค่ะมาเที่ยวผาฮีได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟอร่อยใช่ค่ะแล้วก็จะมีวิว
วิวสวยเนาะ
ให้ชมสวยๆนะ
แล้วก็มีสาวชงกาแฟสวยงามเนาะ
ค่ะ
สาวอาข่าใช่ปะ
ใช่ค่ะ